ยอดแกงแหล่งสมบัติ ราชภัฏโออา อ่างมโนรากลางดง ลอยกระทงหนองคอนเตรียม ดินดีเยี่ยมหนองดินจี่ ผ้ามัดหมี่หนองบัวใน ห้วยหนองใหญ่แหล่งประมง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอภารกิจผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน ตั้งอยู่ที่บ้านนามนหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่จำนวน ยี่สิบ คน ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา สอง ข้าราชการครูจำนวน สองคน สาม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สองคน สี่ ครูกศน.ตำบลจำนวน สิบ คน ห้า ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน หนึ่ง คน หก บรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน เจ็ด ครูผู้สอนคนพิการจำนวน สองคน และ แปด พนักงานบริการจำนวน หนึ่ง คน มีภารกิจผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครู ดำเนินการประชุมประจำสัปดาห์ เกี่ยวกับนโยบายเร่งด่วน แนวทางการปฏิบัติงาน และปรึกษาหารือในสิ่งที่จะดำเนินงานให้เกิดคุณภาพ ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอนามน และได้มอบหมายให้นางสาวกุมาริกาเครือวัน ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนมิถุนายน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันทุกตำบล โดยมีนางสาวอ้อมอารียี่วาสีนายอำเภอนามน เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมอำเภอนามน วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน สี่ โครงการ ภายใต้การพัฒนาการศึกษาตามบริบทของพื้นฐาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ อำเภอนามน วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ พร้อมด้วยคณะครูสกร.อำเภอนามน ประกอบด้วยข้าราชการและบุคลากร เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มและพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางสาวอ้อมอารียี่วาสีนายอำเภอนามนเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอนามน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน มอบหมายให้นายจิรเดชกล้าขยัน ครูชำนาญการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ และมอบหมายให้นางอินทวาสมศิริ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุม ประชาคมตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ที่บ้านนามนพัฒนาหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนามน วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครู จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเตรียมความพร้อม รองรับการประชุมประจำเดือนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้มอบหมายให้คณะวิทยากร ครูสกร.อำเภอนามน เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์ รอบที่สอง รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอนามน วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน เข้าร่วมการประชุมคณะทำงาน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ หอประชุมอำเภอนามน และได้ดำเนินการประชุมประจำสัปดาห์ในเดือนมิถุนายน เกี่ยวกับนโยบายเร่งด่วน แนวทางการปฏิบัติงาน และปรึกษาหารือในสิ่งที่จะดำเนินงานให้เกิดคุณภาพ ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอนามน พร้อมทั้งมอบหมายให้นายจิรเดชกล้าขยันครูชำนาญการ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาวรัตนาพรแพ่งพนม ครูผู้ช่วยสกร.อำเภอเขาวง โดยมีนายเสรีวิเศษดี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเขาวงเป็นประธานการประเมิน ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอเขาวง วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครู ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดงาน Open House พิธีเปิดป้ายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และร่วมรับฟังการเสวนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้กับการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ต่อด้วยการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดทั่วประเทศ ณ หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการ ผ่านช่องทาง Facebook Live อี ที วี Channel ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอนามน และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลส่งเสริมทั้งร่างกายและจิตใจ กิจกรรมนันทนาการ การออกกำลังกาย และกิจกรรม ดี ไอ วาย การพับดอกกุหลาบจากใบเตย ณ อาคารร่มโพธิ์สกร.อำเภอนามน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน มอบหมายให้นางอินทวาสมศิริ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ ห้องประชุมเทศบาลอำเภอนามน และมอบหมายให้นางสาวอารมณ์สุรินทา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมรับฟังการชี้แจงโครงการตามแผนงานแก้ไขปัญหาความยากจน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมการพบปะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนจากส่วนกลางและท้องถิ่น ณ ศาลาการประเรียน วัดบ้านดงสว่าง ตำบลสงเปือย อำเภอนามน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ พร้อมด้วยคณะครูสกร.อำเภอนามน ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โครงการความร่วมมือการผลิตผู้สูงอายุ Caregiver หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยได้รับเกียรติจากนางสาวอ้อมอารียี่วาสี นายอำเภอนามนเป็นประธานในพิธี และได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์รอบที่สอง รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอนามน โดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน มอบหมายให้คณะครู ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง ณ หอประชุมอาคารร่มโพ สกร.อำเภอนามน และมอบหมายให้นางวิลาวันอุ่นบุญเรือง ครูกศน.ตำบล เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ณ ห้องประชุมศาลาการประเรียน วัดโพชัยหนองบัวกลาง ตำบลหนองบัว โดยมีนางสาวอ้อมอารียี่วาสีนายอำเภอนามนเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมทศพร โรงแรมริมปาว โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครู ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชนตามหลัก สาม อาร์ ณ ศาลาประชาคม บ้านโนนหนองเบน ตำบลหนองบัว และได้ ดำเนินการประชุมประจำสัปดาห์เกี่ยวกับนโยบายเร่งด่วน แนวทางการปฏิบัติงาน และปรึกษาหารือในสิ่งที่จะดำเนินงานให้เกิดคุณภาพ ณ ห้องประชุมอาคารร่มโพสกร.อำเภอนามน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประชาคมภูเล่นคู่ พร้อมด้วยบุคลากรสกร.อำเภอนามน ดำเนินจัดโครงการ สถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุขไวโซน และยังได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลเนื่องในวันฉลองพระชนมายุครบแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดอโศการาม ตำบลยอดแกง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายนแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ